ครับตามติดชีวิตพอนะครับ วันนี้พาพอมาเดิน Central นี่ก่อนปีใหม่มาด้วยคุณยายน้อย คุณย่าน้อย อ่าย่าเป้านะครับ แล้วก็คุณยายทวดนะ ตอนนี้ก็ มี อ่าการจัดขายสัตว์นะฮะ ขายลูกหมา เอา ขายลูกหมา ไซเบเรียนนะครับ หมาปอมนะฮะ โอ้ดู ข้างบนเลยเนี่ยสีขาวครับ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจครับ น้องพอจับทุกตัวเลย นะครับ แต่ละตัวนี้ก็ <laughs> ตัว ครับอันนี้ก็จะเป็นนก
สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกท่านเลยนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองค่ะนะคะที่พาน้องๆมาในงานของเราต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Little Red India Zoo นะคะ
อินเดียแฟเซียนะครับตัวนี้ โอ้โหดีใจเต้นเต้นเต้น นะครับก็เป็นนก ที่บินไม่ได้นะฮะ
วันนี้เนี่ยสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะมีในเรื่องของการเก็บภาพในอย่างเป็นที่เรียบร้อย
ตัวนี้นะครับ อ่า ดูนกดู
แล้วก็นะคะในงานนี้เรามีนะคะกับกิจกรรมค่ะนะคะที่ให้ท่านผู้ปกครองพาน้องๆนะคะมา
ไก่ ไก่คนเหมือนเอ่อ หมาปอมเลย
ให้อาหารสำหรับสัตว์ในหลากหลายประเภทมาร่วมถ่ายภาพแล้วก็ค่ะสำหรับวันนี้น้องๆคนไหนยังไม่ได้สมัครบัตร
<laughs> คนเหมือนหมาปอมเลยครับไก่ตัวนี้ นะครับอ้าวพอด bye bye หน่อยพอด bye bye หน่อย พอด bye bye หน่อย
Kiddie Club มีไหมคะ
ไม่ bye bye แล้วสนใจไก่
บัตร Kiddie Card มีไหมเอ่ยสมัครฟรีนะคะ
สนใจนกนะ อันนี้เขาก็หวีขนหมาอยู่นะ
สำหรับนะคะคุณสมบัติน้องๆอายุศูนย์ถึงสิบสองปีสมัครฟรีได้เลยด้านนี้นะคะกับจุดบริการด้านหน้าเวิร์กช็อปนะคะ
ก็ รอรถเสร็จนะครับ ก็เลยเดินดู สัตว์ก่อนนะฮะ
ตรงนี้สังเกตเห็นเป็นสัญลักษณ์ The One
นี่ก็เป็นที่น่า
สมัครได้เลยนะคะ
สนใจของน้องพอสมากนะครับตอนนี้
น้องคนไหนยังไม่ได้สมัคร Kiddie Card รับของเล่นฟรีด้วยนะคะด้านนี้
นะครับ พี่ Perfect ไม่ยอมมาพี่ Perfect พี่พันธ์นะฮะไม่ได้มาดูหมา
เชิญเลยค่ะ มีไหมเอ่ยน้องๆคนไหนยังไม่ได้สมัครบัตร Kiddie Card มีไหมคะ
ถ่ายไปให้พี่พันธ์ดู นะ
สมัครฟรี สมัครฟรีคุณแม่พาน้องไปสมัครได้นะคะด้านนี้
ไม่ยอมไปดูตรงอื่นเลยอ้าวครับ ไปดูตรงอื่นต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของ
เชิญได้เลยค่ะสมัครฟรีนะคะ
อ่าสวนสวนสัตว์ <laughs> สวนสัตว์ย่อมๆนะครับ
หันหน้าเข้าบริเวณด้านในกิจกรรมนะคะโซนทางด้านขวามือหลังจากสมัครฟรีเรียบร้อยแล้วนะคะพาน้องๆมานะคะ
อ๋อจะกินไก่แล้วจะกินไก่แล้วไก่จิกตานะลูกแมวเอาขึ้นมาคุณแม่
ทางเวิร์กช็อปคาดผม
อ่าเดี๋ยวไก่จิกนะ
แล้วก็นะคะมีการตกแต่งใบหน้านะคะ เป็นแบบอินเดียแดง
ไก่ จิกกี้นะ
สมัครหรือยังคะลูก
ไม่เอาเดี๋ยวไก่จิก
อ๋อสมัครแล้วขอน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครค่ะ
มามามา มาดูหนูมาดูหนูนะฮะ
คุณพ่อสมัครแทนน้องได้นะคะด้านนี้เลยค่ะ
ก็ พาไปดูหนู นี่นี่
เดี๋ยวให้น้องเล่นของเล่นรอตรงนี้ก่อนก็ได้คุณพ่อสมัครด้านนู้นแล้วให้น้องไปเลือกของเล่นด้านนู้นได้เลยค่ะ
หนูวิ่งหนูวิ่งเห็นไหมอ่าหนูวิ่งนะฮะ ถูกใจพัดเลยนะครับแต่พัดไม่ยอมมานะฮะ
เชิญนะคะสิทธิประโยชน์นี้นะคะ ขออนุญาตสำหรับท่านผู้ปกครองนำบัตร The One มาสมัครให้น้องนะคะ
โอ้ดีใจดีใจ อ่ามาดูหมูแล้วลูกมาดูหมูไปจับไปดูหมู
ด้านนี้เลยเชิญค่ะ สมัครได้เลย บัตรไม่ต้องค่ะ ขอเพียงแค่นะคะจำ ไอ ดี คิว อาร์ code ได้นะคะคุณแม่สมัครบัตร
ครับตอนนี้ก็มีหนู มี งู
Kiddie Club ให้น้องหรือยังคะ
นะฮะ งู
สมัครฟรีนะคะ น้องอายุเท่าไหร่เอ่ย
งูเหลือม
สิบขวบ
ลายใหม่
อ๋อยังได้อยู่ ได้ของเล่นกลับบ้านไปด้วยนะด้านนี้
อันนี้อายอายงูอายนะ
สมัครฟรีค่ะ
ไม่ถ่ายพอสแล้วครับถ่ายงูแล้วตอนนี้
คนโตอายุเท่าไหร่ลูก ได้อยู่สองคน
งูงูดูงูดูงู
สำหรับนะคะ บัตร The One หนึ่งใบสามารถสมั้ครให้น้องได้สามท่านนะคะ
โอ
มาเลยค่ะคุณแม่สมัครด้านนี้เลย
นี่ก็ นี่ก็ลูกหมู
น้องคนไหนยังไม่ได้สมัครบัตรบ้าง กับ Kiddy Card
ลูกหมูลูกหมูลูกหมู
คุณแม่สมัครบัตร The วันหรือยังคะ
อันนี้ลูกอะไรฮะกระต่ายกระต่ายฮะ
คุณแม่มีบัตร The วันแล้วไหมคะ โอเคค่ะคุณแม่บอกให้น้องด้านนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้หมูจิ๋ว อันนี้กระต่ายนะครับ
เชิญนะคะ อันนี้สมัครหรือยังคะ
กระต่ายกำลังกินน้ำกระต่ายเยอะเลยนะ ครับก็
เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านด้านนี้นะคะ
น่าจะตัดเป็นสอง อี พี นะฮะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตามหาพอสก่อนนะพอสหาย ไปไหนไม่รู้ ไปดูหนูต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเดินดูเดินตามนะฮะ อ้าวพอสเห็นนกไหม
คุณแม่เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เห็นนกไหมฮะนกก็ออกมาแล้ว อันนี้ก็ปลานะฮะ
มา
ครับเดี๋ยวก็
สมัคร
ติดตามกันต่อ อี พี ที่สองนะครับ
โอเค